รายการ Petlover by Jerhigh เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยนะคะ อย่าลืมพาน้องหมาน้องแมวมาชมด้วยกันนะคะ ลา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 สวัสดีค่ะ แพรวคณิตกุลนะคะ แน่นอนค่ะ มาเจอกับแพรวที่นี่เลยนะคะ Petlover by Jerhigh ดูเจ้าเจิดทีคะ มันไม่มาอีกแล้วค่ะ แต่ถ้ามาคงสร้างวีรกรรมมาก ๆ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขามีสัตว์แปลกหลายอย่างเลยค่ะ The Animal Cafe ค่ะ แน่นอนมันชื่อว่าคาเฟ่ก็ต้องมีอาหารให้เราได้กิน พรามจออีจิ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นี่ไม่ใช่พรามนะคะ เพื่อนแพลวเองค่ะ ตอนนี้จออีจิผันตัวเองมาทำคาเฟ่แล้ว นั่ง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 
โอเค
เอาอะติไอ้นี่คือเป็นตู้เปล่าๆ ซึ่งกะว่าเอาอะไรมาลงปะ
ก็คงจะมีปลา แต่ว่าตอนนี้รันน้ำให้มันน้ำมันมีออกซิเจนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
พวกนี้นี่คือใช้เวลานานไหมอะกว่ามันจะเป็นอย่างเงี้ย
จริงๆมันเป็นหินแบบ แล้วมีรูอย่างเงี้ยรูลึกๆแล้วก็เราก็ใส่ต้นไม้เข้าไป
แล้วก็จัดการ อัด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 แล้วก็
ใช่ แล้วก็ฉีดฟอกกี้
ฉีด
ตรงนี้มันมีน้ำตกไหลเข้ามาใช่ไหม
มันก็โดนไป
เออ
ร้านเนี้ยมันเริ่มมายังไง
เราเลี้ยงสัตว์ใช่ไหมแล้วก็เพื่อนก็เลี้ยงสัตว์เยอะแยะเลย
อืม
แล้วเราก็คุยกันว่า เอ้ย เลี้ยงสัตว์เยอะอะไรเงี้ย แล้วตัวเราชอบทำธุรกิจ
อืม
เปิดร้านอาหารไหมแบบมีสัตว์แปลกๆให้ลูกค้าได้ดูสัตว์มาเล่นกับสัตว์
อืม นี่เลยมาถึงเต่า
ครับ
ไอ้นี่มันไม่เห็นต้องอยู่ในน้ำเลยอะ
เป็นเต่าบกเต่าทะเลทรายอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
ไม่ต้องลงน้ำเลยเหรอ
ใช่คือเราไม่อยากจำลองทะเลทรายในนี้ เพราะว่าทรายมันบางทีมันไม่ใช่ทรายชนิดเดียวกันเดี๋ยวไม่เหมาะกับเต่าอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยมันเดินถอยหลังวะแกดูดิ ตึ๊ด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 
เต่าเสือดาวเต่าเสือดาว
ตึ๊ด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 
เต่าเล็กเถอะ
ตึ๊ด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 ตึ๊ เต่า leopard แก๊ปเป็นผู้
ครับ
นี่
เชี่ยวชาญ partner
เป็น partner หุ้นส่วนร้านผมเอง
ครับ
ที่บ้านมีสัตว์กี่ตัวคะ
หลักร้อยอ่ะ
มีอะไรบ้างอะ
มีงูกิ้งก่าแมวแมวป่าแล้วก็มีนกมาคอมีอะไรอย่างเงี้ย
ตัวนี้คือเป็นเต่าบก
เต่าบกมาจากแอฟริกาเป็นเต่าที่ใหญ่เป็นอันดับ4ของโลก
แล้วมัน
นี่ลูกมัน
อายุยืนมากเลยใช่ป่ะแบบ
อยู่ได้หลักร้อยปีขึ้นไปครับ
จริงๆมันเป็นสัตว์ที่แข็งดูแบบดูจะเลี้ยงง่ายอ่ะ
มันอยู่ที่ความเอาใจใส่แล้วก็การศึกษาก่อนเลี้ยงอ่ะถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงเป็น
พามันไปเข้าโรงเรียน
ไม่ใช่ศึกษาเรา
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ว่าเต่าไป
<laughs> นึกว่าให้การศึกษาเต่า
ไม่ใช่แต่ว่าเรารู้ว่าเต่าเนี่ยโดนแดดแค่ไหนกินอาหารยังไงต้องการน้ำสูงเยอะแค่ไหน
เออ อืม อืม อืม
แดดไทยกับ
ต้อง
อืม
แดด
เข้าใจ
แอฟริกามันคนละแบบกันเนอะ
แอฟริกามันแห้งป้าหรือว่ามันชื้นอืม
คือแดดเวลามันอยู่ที่ในธรรมชาติใช่ไหมแดดมาปุ๊บหลบแดดหมดแต่ถ้าเกิดว่าบางคนเลี้ยงไม่เป็นเอาไปตากแดดหรอกเต่าทะเลทรายต้องตากแดดใช่ไหมแห้งตายเลยกรอบ
อืม อ๋อ grill <laughs> แล้วมันต้องกินอะไรบ้างอ่ะ
กรอบกรอบ
ก็ให้กินผักใบเขียวแล้วก็อาจจะมีใส่วิตามินให้ต่างหาก
อืม คือมีทั้งแคลเซียมเพราะว่ามันต้องอาศัยกระดองเนาะ
มี
ใช่
แต่ทีนี้ที่นี่นอกจากเต่ามีอะไรอีกบ้าง
มีนกฮูก
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
นี่ชื่อแฮร์รี่
แฮร์รี่พอตเตอร์ มันมีสีขาวสีอะไรบ้างอะ
ถ้าเป็นนกนี้พันธุ์แคระจะเป็นสีนี้แล้วเขาจะโตแค่นี้แหละใช่
นี่คือพันธุ์แคระเหรอ
ใช่นี่โตเต็มที่แล้ว
แล้วพอมาถึงปุ๊บมันต้องอายุเท่าไหร่มันถึงจะมาอยู่กับเราได้อะ
6 เดือนขึ้นไป
แล้วตอนนี้มันไม่หลับมันเอาเวลาไหนนอนอะ
จริงๆเดี๋ยวลูกค้าไม่มีก็นอน
อ๋อนี่คือต้อนรับอยู่เหรอ
ใช่ จับนี่ ติดคอน
ถ้าอย่างนั้นก็แปลว่าถ้าเราเลี้ยงตั้งแต่เด็กแล้วให้เขาเกาะมือมันก็จะเกาะ
คือบางคนเขาจะฝึกให้เกาะตอนให้อาหารแบบพอบางนกบางตัวเขาเห็นถุงมือแล้วเขาจะบินมาเกาะ
เฮ้ยมันเริ่มเข้าใจแพลวละ ยูไม่ต้องกลัวไอ มันสามารถหันหัวไปถึงข้างหลังได้เลยอ่ะ
ใช่
ใช่ บางทีเราบิดนี้ใช่ป่ะ บิดนี้แต่ว่า
คออยู่ที่เดิม
เออหัวอยู่ที่เดิมแล้ว
<laughs> แกก็ไปแกล้งมันเนาะ
ไมเคิลแจ็คสัน
เต่าแกด้วยเต่าแกก็ไมเคิล
ย่อเพื่อนมีข่าวดีจะบอก
บอกมาเลยหมาหล่อกำลังรอฟัง
พวกเราได้เป็นพรีเซนเตอร์โฆษณาแล้วรู้เปล่า
จริงเหรอ แข็งแรงอย่างข้าต้องเข้าตาผู้กำกับแน่นอน
เดียนไม่ได้ฝันไปใช่ไหมเนี่ย นี่แทะลมพอได้ละ ไม่อยากจะเป็นข่าวก็ข่าว
อายทำไมไม่มีใครเห็นหรอกนะ
ตัวเนี่ยก็คนดูไงเห็นไหมนั่งจ้องทีวีตาดำๆอยู่อ่ะ
อ้าวออกทีวีอยู่เหรอแม่ครับ ดูอยู่หรือเปล่าครับ ผมรักแม่นะครับ
หมาบ้าทีวี
แล้วโฆษณาขายอะไรล่ะเนี่ย
Jerhigh Flexi Fix
แต่ถ้าของไม่อร่อยเดียนเหวี่ยงนะ
ยากอะไรเขากินเล่นกันแล้ว Jerhigh Flexi Fix มีกลูโคซามีนและคอนดรอยตินเพื่อบำรุงกระดูกอ่อนและข้อต่อให้ดีขึ้นภายใน2 สัปดาห์ ลองหามาทานดูดิ
เฮ้ยตกลงนี่กำลังโฆษณากันอยู่ใช่ป่ะเนี่ย
เฮ้ยแล้วหมอนี่ใครกันน่ะ
ไม่รู้เหรอก็หมอไงครับ
ว้ายปวดหัว จบฮะ
Jerhigh Flexi Fix
รักผมอย่าลืมซื้อ Jerhigh กันนะครับ
กุ้งนักเลง
ให้เธอได้กับเขา นักเลง
กุ้งนักเลงนี่เพราะว่าชอบเดินวางกล้าม เดิน กุ้งนักเลง
อันนี้ง่ายไหม
กุ้งนักเลงนี่เลี้ยงหลายตัวไม่ได้ เราก็อาจจะเลี้ยงปนกับปลาได้ เลี้ยงปนกับกุ้งอื่นได้ แต่ถ้ากุ้งนักเลงด้วยกันอยู่ด้วยกัน
มันจะต่อยกัน ก็เล่นกับมันเนาะ
ไฟดิสโก้ ไฟดิสโก้
เข้าใจแล้ว
กุ้งตืดกุ้งตืด
คือให้กินได้เหรอ
ใช่
นี่เป็นโต๊ะ center ที่เราสามารถจะมาเอาอะไรกินบนนี้ก็ได้ ไม่ใช่อาหารแมวนะอันนี้อาหารคน
นี่มีปูเห็นไหมปู Red Apple
เลี้ยงง่ายไหมอ่ะ
ก็ครึ่งบกครึ่งน้ำน้ำแบบไม่ท่วมตัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กินอาหารปลา
ตัวใหญ่สุดขนาดไหนอ่ะ
ประมาณนี้แหละใหญ่กว่านี้หน่อยนึง
เมื่อกี้บอกว่ามีชินชิล่าด้วยเหรอชินชิล่า
ชินชิล่านี่ต้องให้พี่แก๊ปเขาจับให้
นี่เลยเจ้าตัวนี้เป็นสัตว์โปรดของแพรวเพราะขนมันนิ่ม
เป็นสัตว์หนึ่งในสัตว์ที่ขนนุ่มที่สุดในโลก มอมแมมกับแมมมอส
มอมแมมกับแมมมอส
มอมแมมแมมมอสแทะบ้านจะหมดหลังอยู่แล้วเนี่ย
นี่เคยเอาไว้ที่บ้านไหม
นั่นอยู่ที่บ้าน
อยู่ที่บ้านมาก่อน
แล้วมันวิ่งมาหาเราไหมมาอ้อนไหม
มา เล่นด้วยมาขออาหารมาอะไรอย่างเงี้ย
กลางคืนจะซน
แต่มันทำของพังใช่ไหม
พังแทะรองเท้า
ป่ะทีเนี้ยถึงช่วงที่ตื่นเต้นสุดละแมวป่าเจ้าตัวเนี้ยเป็นจิ๋วๆอยู่ป่ะจ๊ะ
ล้างมือ
เฮ้ยชื่ออะไรอะโย เฮ้ยทำไมรูปตาได้อย่างนั้นเลยเหรอ
แล้ว เราชื่อจี
เฮ้ยคนเดิมมันรู้คนเนี้ย
อ๋อ นี่หัวหอมนี่ผักกาด
มาอุ้มเลย
ระวังแค่อย่าก้มหน้าเข้าไปแค่นั้นเอง
มันมองหน้าเราแปลกๆว่ะ
เดี๋ยวเขาคว้า
ตัวนี้มันกินอะไรอะ
อันนี้ให้กินไก่บดทั้งตัว
เคยได้เลี้ยงแบบตัวใหญ่ๆยัง
ก็อันนี้เพาะเองไง
ตอนมันโตแล้วอ๋อ
มีตัวพ่อแม่อยู่ที่บ้าน
ตัวพ่อแม่ตัวขนาดไหนอะ
ตัวประมาณหมาไทยอ่ะ20 โล
ก็ใหญ่มากนะ
ใหญ่มากสำหรับแมว
แล้วมันยังนอนหงายให้เราอุ้มแบบนี้ไหมอะ
อุ้มได้ยังกอดได้อยู่เหมือนเดิม
มีวีรกรรมอะไรตลกตลกบ้างไหมเจ้าแมวพันธุ์เนี้ย
กระโดดโหม่งโต๊ะอยู่ใต้โต๊ะแล้วกระโดดขึ้นมาชนโต๊ะปั้งแล้วก็หันมามองว่าใครตีมัน
<laughs> นี่คือตัวผู้หรือตัวเมีย
นี่ตัวเมีย
อันนี้ตัวเมีย
คนนู้นตัวผู้
ใช่
แล้วนิสัยเขาต่างกันไหมของตัวเนี้ย
ตามธรรมชาติต่างกันแต่ตอนนี้ยังไม่ค่อยต่างนะ
ถ้าไม่ใส่ปลอกคอแยกไม่ออกด้วยซ้ำว่าตัวไหนเป็นตัวไหน
โอ้มันเหมือนกันมากๆเลยอ่ะ
ใช่เหมือนมาก
มันผสมพันธุ์ข้ามสายพันธุ์ได้ไหม
น้อยมากพันธุ์นี้เคยเห็นที่แบบมีผสมข้ามบ้างแต่คิดว่าน่าจะมาจากการผสมเทียมมากกว่า
แล้วกว่าที่แมวพันธุ์นี้มันจะผสมพันธุ์ได้มันต้องอายุเท่าไหร่อ่ะ
ก็เริ่มผสมพันธุ์ครั้งแรกเลยหลังอายุ1 ขวบ
นี่คิดว่าถ้าเพาะพันธุ์มาได้แล้วเนี่ยคอกแรกอ่ะคิดว่าจะเพาะพันธุ์ขายไหม
ก็คือคอกเนี้ยเราก็เก็บไว้โชว์ที่ร้านไง
อืม
มาแล้วก็ถ้าเกิดว่าหลังจากเนี้ยเราได้ลูกออกมาอีกเนี้ย
อืม
ก็คงต้องแบ่งขายบ้างแหละเพราะว่าไม่งั้นออกมาเต็มบ้านเลี้ยงไม่ไหวใช่
ไม่ไหวเนาะเพราะตัวเนี้ยพอมันก็ตัวใหญ่เหมือนกันนะ
ใหญ่แล้วก็ต้องใช้เนื้อที่เยอะแล้วก็ความรับผิดชอบต้องสูงมาก
สำหรับแมวอ่ะ อืม
อยากกระโจนทะยานขึ้นไป ให้สุดขอบฝัน อยากจะบินขึ้นไปสู่ฝันให้สุดขอบฟ้า สิ่งที่ฉันเป็น สิ่งที่ฉันต้องการ ไม่หยุดความฝัน ตามความฝันไป
ไม่ดีแน่ ถ้าเขาต้องฝันสลายเพราะไขข้อเสื่อม Jerhigh Flexi Fix มีกลูโคซามีนและคอนดรอยติน
ช่วยบำรุงกระดูกอ่อนและข้อต่อให้ดีขึ้นภายใน 2 สัปดาห์
สิ่งที่ฉันเป็น
Jerhigh Flexi Fix
ต้องการไม่หยุดความฝัน ตามความฝันไป
แล้วนี่ไงหนุ่มที่ดูหน้าโหดๆอยู่กับแมวผู้บอบบางทำไมถึงชอบแมวอ่ะ
เริ่มจากข้างบ้านเลี้ยงแมว ชื่อมารวย มันชอบเข้ามาในบ้าน มาบ่อยๆเข้ามาเริ่มเล่นด้วยอุ้มได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยู่มาวันหนึ่งมันก็รถทับตาย
ว้า
คิดถึงมารวยก็เลย ซื้อแมวสักตัวหนึ่ง
ได้เป็นซอมบี้มา
ใช่
ไปไหนอ่ะหาเล่นหน่อย
พาข้าวสวยไปเลย
ชื่อซอมบี้ครับผมชอบกินข้าวมากๆครับ
นี่ข้าวสวย ตาสองสี
ตายตายน่ารักเออตาสองสี โอ้สีฟ้าข้างหนึ่งเนาะข้างเนี้ยออกฟ้าฟ้าป้าตรงรอบๆอ่ะอันนี้เหลืองๆกว่า
เทาเทาฟ้าฟ้าไม่กลัวอะไรเลย เพราะว่าหูหนวก
ไม่ได้ยิน
หูหนวกแล้วน่ารักนะ
ไหนอะ
มันแบบว่า
เล่า วีรกรรมของมันให้ฟังหน่อย
สมมติว่าแมวตัวอื่นพอเราเปิดไดร์เป่าผมใช่ป่ะเป่ามันจะวิ่งหนีหมดเลยไอ้นี่แบบ
สามารถ
ถือไดร์ปุ๊บมันจะเข้ามาแล้วพอเราเป่าใช่ไหมมันจะเอาหัวมาอยู่ด้านหลังให้แบบลมดูดหัวมันอ่ะ
Hey you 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 hello แมวมันไม่ได้ยินเลย ตัวนี้จะ
แย่งเรตติ้งนี่หว่า
มาอีกหนึ่งไฮไลท์ เรามาเจอ fox กันบ้างดีกว่า
อันนี้คือ Fennec Fox
Fennec Fox ใช่ ตัวสองตัวเนี้ยมันเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวเมียทั้งคู่เลย
มันอายุเท่าไหร่แล้วอะ
ประมาณ2 ขวบ
2 ขวบเหรอ
ใช่
มันตัวเล็กแค่นี้เองเนาะ
นี่คือตัวเต็มที่แล้ว เป็นจิ้งจอกที่เล็กที่สุดในโลก
นี่ตั้งใจมาให้แพลวตั้งชื่อให้เลย
หรอ ตัวนี้ชื่อโบท็อกเพราะว่ามันหน้าเรียวเหมือน
หน้าเรียวใช่ไหม
ฉีดโบท็อก
น้องโบท็อก
กับน้องลู่ลม
ทำไมอะ
ดูดินะมันเหมือนแบบขี่มอเตอร์ไซค์แล้วทุกอย่างฟรีไปข้างหลังอะเหมือนป้าดูดิดูดิวิธีการเลี้ยงดูของมันก็คือว่าอาบน้ำได้
อาบน้ำได้
ใช่ปะ
อาบน้ำเหมือนหมาทั่วไปเลย
แล้วก็วัคซีนอะไรทุกอย่างเหมือนกัน
ใช่
ตอนกลางคืนออกหากินเหมือนอันอื่นไหม
มันก็ให้กินก็กินทั้งวันอ่ะ
มันกินอะไรอาหารหมาทั่วไปได้ปะ
อาหารหมา
ก่อนที่จะไปกินค่ะ มีภาพจากกิจกรรมมาให้ได้ดูกันนะคะมาหมาใจบุญค่ะ น่ารักมากไปดูกันค่ะ
อีกครั้งกับงานดีๆ ที่ Jerhigh ร่วมช่วยเหลือน้องหมาที่ยากไร้กับงานมะหมาใจบุญครั้งที่ 2 ครับ ที่จัดขึ้นไปแล้วเมื่อวันที่ 25-27 มีนาคมที่ผ่านมา ที่ Central Festival Eastville โดยภายในงานมีการรวมตัวของน้องหมาที่เป็นขวัญใจโลกโซเชียล และกิจกรรมสนุกๆสำหรับผู้ที่รักน้องหมามากมายครับ พร้อมกับได้ร่วมทำบุญกันอีกด้วย
สำหรับน้องหมาตัวนี้ชื่ออะไรขึ้นมาบนเวทีได้เลยนะคะ คอลลี่ถูกต้องค่ะ รับรางวัลไปเลยค่ะ นี่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ว่าถูกต้องค่ะ
อันนี้พันอะไรเอ่ย
ปอมเมเนียนค่ะถูกต้องค่ะ
ส่งตัวแทนมาแล้ว3บ้าน มีขนม ขนมพวกโบดให้กับน้องทั้ง3ตัวของเรานะคะที่หักค่าใช้จ่ายเราจะเข้าที่กลุ่มมะหมาใจบุญนำไปช่วยสัตว์พิการสัตว์จรจัด ตอนนี้นะคะก็แม่ยกของน้องหมาทั้งสามมาเต็มไปหมดแล้ว
กิจกรรมครั้งนี้นะคะสืบเนื่องมาจากมะหมาใจบุญครั้งที่1นะคะที่เราจัดงานในครั้งนี้เนี่ยนะคะพิเศษกว่าครั้งที่แล้วเพราะว่ามีกิจกรรมมีนักร้องมีดาราเซเลบมาช่วยเรานะคะ
วันนี้ค่ะ เรามีสัมภาษณ์คุณจันจิวงไกอานั่นเองนะคะ
ตัวเล็กค่ะ สวัสดีค่ะ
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 ติได้ออกงานหรือเปล่า
นานๆทีค่ะ แต่ว่าถ้าจะพาออกสื่อก็จะพาลูกสาวคนนี้ออกค่ะ
ตัวเล็กเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ตัวเล็กเหรอคะเป็นคนที่ขี้อ้อนขี้อ้อนแล้วก็ขี้งอนด้วยบีเกิลมันจะมีสายตาที่ชอบค้อน เวลาแบบไม่พอใจก็จะค้อนใส่
อยากให้พี่จันจิอะค่ะฝากถึงคนที่มีสัตว์เลี้ยง หรือว่าเลี้ยงน้องหมาอย่างเงี้ยค่ะ
พยายามให้มากที่สุดที่จะ ดูแลเขาพาเขาไปเดินเล่นอะไรเงี้ยทำเวลาให้มากที่สุดสำหรับคนที่ไม่มีเวลาก็ค่ะไปเล่นกับของคนอื่นก่อนดีกว่าถ้ามั่นใจว่าเรามีเวลาพอค่อยซื้อน้องมาเลี้ยงค่อยแบบพาเขามาดูแลเพราะเขาก็เป็นแบบว่าคนในครอบครัวมากกว่า
นะคะขอบคุณคุณจันจิมากเลยค่ะแล้วเดี๋ยว
มาเย็นมานี่ มาเย็นมานี่ลูก มาเร็ว ยิงให้ตายเลยตาย ตายไหมตายไหมตาย
ที่เคยเล่นในโซเชียลนะคะ เคยเห็นกันไหมเอ่ยที่มีน้องหมา หน้าตานะคะเป็นลูกชิ้นเองแต่ขอบอกว่าเป็นตัวนี้เลยนะคะขอสัมภาษณ์คุณแม่ก่อนค่ะ มีเห่าเรียกด้วย
แม่ยังไม่สั่งเลย
กล่องรับบริจาคค่ะเพราะว่าเอาเงินรายได้ส่วนที่วันนี้ทุกคนจะมาทำบุญนะคะเอาไปร่วมบริจาคค่ะไม่หักเงินสักบาทเลยนะคะร่วมกับบริจาคหมายากไร้หมาอดอยากนะคะ
ก็ดีใจนะครับได้ช่วยเหลือสัตว์พิการบ้านที่แบบว่าขาดแคลนอาหารนะครับ
ก็รู้สึกดีใจนะคะที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในงานครั้งนี้เพื่อช่วยเหลือน้องหมาค่ะ
ค่ะวันนี้ก็พาน้องปุกลุกมาร่วมกิจกรรมค่ะมาช่วยน้องหมาที่ต้องการได้รับความช่วยเหลือค่ะ
ทุกคนนี้นะคะสงบอาจจะเริ่มแล้วนะคะ1 2 3ไปน้องหมากันได้แล้วค่ะเร็ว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  กินเลยกินเลยตัวนี้ค่ะกินไวมากเลยค่ะฉันจะได้ชนะที่หนึ่งนะคะเนี่ย
Hlave mi hučí, nemôžem spať, pozerám na ňu. Mrazí ma chlad na tisíc kúskov. Zmenil sa svet, tá noc je tmavá. Sladká jak med, ona je taká, no to.
จากกิจกรรมดีๆที่ได้จัดกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้นำเงินไปช่วยเหลือน้องหมาที่บ้านพักสี่ขาเพื่อหมาจรไปเมื่อวันที่ 4 เมษายนที่ผ่านมาโดยเจอไฮผู้สนับสนุนโครงการดีๆแบบนี้ก็มอบอาหารให้กับน้องหมาเหล่านี้อีกด้วยนะครับ
วันนี้เรามาทำกิจกรรมส่งมอบอาหารและขนมของเจอไฮนะคะที่บ้านพักสี่ขาเพื่อหมาจรนะคะของป้าจุค่ะมีท่านผู้ใจบุญหลายท่านเลยที่ได้ช่วยสมทบทุนให้กับเรานะคะเราก็นำรายได้ส่วนหนึ่งที่มาจัดสรรหาอาหารพวกนี้นะคะ แล้วก็ในครั้งต่อไปนะคะรายได้อีกส่วนหนึ่งนะคะเราจะไปมอบให้กับโครงการบ้านสงเคราะห์สัตว์พิการค่ะที่ปากเกร็ดนะคะไปด้วยกันนะคะวันที่ 24 เมษายนค่ะ ต้องขอบคุณเหล่าเซเลบทั้งหลายขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านที่มาช่วยเรานะคะทุกคนต้องบอกว่ามาด้วยใจจริงๆนะคะขอบคุณมากค่ะ
สำหรับกิจกรรมดีๆ แบบนี้สามารถติดตามความเคลื่อนไหวได้จากทางรายการ Petlover by Jerhigh และ Jerhigh Official ได้นะครับ
อาหาร
อย่างรวดเร็วนะ
อันนี้คือสปาเกต
สปาเกตตี้เพสโต้
เป็นสปาเกตโต้เฮ้ยมันอร่อยมากเลยอ่ะเป็นซอสใบโหระพามันจะหอมๆไม่เลี่ยนด้วย
จริงป่ะ ใช่
นี่ก็คือของโปรดของแพรเหมือนกัน สเต็กเนื้อ เอาอยู่
ครับ
อาหารตุ่มขนาดนี้ ร้านเพื่อนอยู่ที่ไหน
โอ้ยขอบคุณมากครับ อยู่สาธุประดิษฐ์19ครับโครงการเลอรัฟเฟิลหรือเข้าทางนราธิวาส24ก็ได้
สำหรับคุณผู้ชมนะคะที่อยากจะมาเล่นสัตว์ที่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ exotic pet ก็มาหาจิที่นี่ แล้วก็มาหาแก๊ปปรึกษาเรื่องการเลี้ยงสัตว์ได้
ได้เลย
ด้วย
ครับ
ในตัว แล้วก็อยากจะดูภาพย้อนหลังนะคะ
อ่า
ก็ไปดูใน YouTube ได้ค่ะในรายการของเรา หรือว่าจะไปดูที่ Facebook กับ Instagram ก็ได้ Petlover by Jerhigh ค่ะ ไปก่อนนะคะวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อยากเลี้ยงแมวทำไงดีอ่ะ
เดี๋ยว
กลัวบ้านพังอ่ะ
เอาแมวให้
ตึ๊ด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 เราเล็บเพิดตึ๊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 ด
เราเสียดาย
เนี่ยมันนิ่มมาก
เล่มนะขน
แต่ตัวนี้ตัวจิ๋วกว่าตอนที่เคยอุ้มอีกอ่ะ